สวัสดีครับท่าน ก็วันนี้จะพามาดูว่า ท่อที่ทางโครงการเขาทำให้ใหม่นะฮะ
ติดบ้านนิดเดียวมันม้วน
เวลาน้ำมันผ่านเข้ามาข้ามข้ามมาอีกฝั่งผมเนี่ย มันม้วนมา น้ำมันม้วนมาตรงหลังบ้านผมพอดีเลยฮะ มันจะม้วนมาตรงนี้ครับ พอมันม้วนมาตรงนี้ต้นไม้มันก็เซาะดินออก แล้วก็ต้นไม้มันก็จะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงกลางไง
หลุด ไปเลยเนี่ยนะ พอมันม้วนมามันก็จะ ม้วนมามันก็จะไหลไปนู่นต่อนะฮะ อันนี้ถ่ายให้ดู ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ผมว่าน่าจะแก้ปัญหาแบบนี้ ถ้าเกิด
คือน้ำถึงแรงไง
ถ้าเกิดน้ำมัน
ปลูกไว้ก็ตายหมดเลย
ถ้าเกิดน้ำมันออกมาจากท่อตรงโน้น แล้วมันม้วนมาแบบแบบนี้นะฮะ ก็มีวิธีเดียวก็คือว่า ต้องเอาท่อตรงนู้นที่เขาวางไว้เนี่ยฮะ ขยับไปทางขวามือ ผมอีกสักประมาณ สักสองเมตร สักสองเมตรนะ น่าจะพอดีมันจะได้ไม่ม้วน แล้วก็วางให้มันตรงแนวไปทางกลางคลองเข้าไปแล้วกัน เพราะตอนนี้มันวางใกล้ชิดบ้านเกินไปนะฮะ ทีนี้ปัญหาผมก็เลยได้รับผลกระทบว่า พอน้ำมันผุดจากท่อขึ้นมาใช่ไหมฮะ มันก็จะมาม้วนอยู่ตรงนี้ ม้วนเนี่ยมันดึงดึงดินออกไปหมดเลยท่านท่านท่านผู้ชมจะเห็นใช่ไหมแต่ก่อนตอนนี้ดินมันเต็ม ดินมันเต็มเหมือนตรงโน้นนะฮะ ดินมันเต็มเหมือนตรงโน้น ดินมันเต็มเหมือนตรงโน้นนะฮะ ดินมันเต็มเหมือนตรงโน้น แต่พอมันม้วนมาทุกวันทุกวันมันขึ้นลงวันละสองรอบสามรอบใช่ไหมฮะ มันก็จะมาดินมันก็จะหายไปใช่ไหมพอมันหายไปเสร็จ กระเบื้องที่ผมดันดินไว้นะนี่ฮะ มันก็หลุดไปหมดละ มันก็หลุดลงไปหมดละ ก็ขอ ก็ขอให้ท่านที่ เอ่อพอจะแก้ไขได้ หรือเจ้าของโครงการช่วย ช่วยเหลือความเดือดร้อนตรงนี้ ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ